รู้ไหม ภูมิปัญญาญาณเป็นสิ่งที่น่าค้นหาทำให้เราได้เปิดใจ รับแนวคิดและมุมมองใหม่ๆนำไปสู่กระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ได้ค่ะ จะมี 5 ข้อดีเมื่อเราเชื่อมต่อกับภูมิปัญญาญาณของตัวเองได้ ข้อดีที่ 1 ค่ะ มันจะช่วยให้เราได้ใช้ประโยชน์จากความรู้ที่ซ่อนอยู่ และได้รับคำแนะนำเชิงลึกเมื่อเราต้องการมากที่สุดค่ะ ข้อดีที่ 2 ค่ะ การเปิดรับปัญญาญาณด้วยการเปิดดวงตาที่ 3 ทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะรับฟังและเชื่อมั่นเสียงภายในใจตัวเองได้อย่างแท้จริง ข้อดีที่ 3 ทำให้เราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริง และปลดล็อกศักยภาพอันเหลือเชื่อที่อยู่ภายในตัวเราออกมาทำประโยชน์ค่ะ ข้อดีที่ 4 ค่ะทำให้เรารู้จักเคารพและให้เกียรติสัญชาตญาณตัวเอง เพราะมันเป็นของขวัญที่สามารถนำเราไปสู่การดำเนินชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด และมีความหมายมากขึ้นเชอขอชวนทุกคนมาร่วมทำเวิร์กช็อปฝึกพลังจิตค่ะ เพื่อเชื่อมต่อกับปัญญาญาณ